คาดว่าน่าจะเป็นประมาณเดือนหน้าครับผมเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะเข้าไปไปหาคุณหมอตามตามวันนัดนะครับก็คงจะมีการ อัปเดตอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งซึ่งตอนนี้เราก็ เหลือแค่ใช้อันเดียวแล้วครับผมมันก็ลดน้ำหนักได้เยอะแล้วครับ
ตอนนี้ชินกับไม้เท้า
ชินเหรอพยายามไม่อยากจะชินกับมันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวก็คงคงต้องเลิกใช้แล้วครับผมก็คือ แต่ก็เข้าใจนะว่า ถ้าสมมติว่าได้รับบทขา หักขาเป๋แล้วก็คงจะจะจะมีจะมีจะมีประสบการณ์มาก็คงจะโอเค
ตอนนี้มีอะไรที่เป็นห่วงบ้างครับ
มันยังแป๊บหรือว่าไงครับพี่
มันแป๊บแป๊บครับแป๊บแป๊บตรง ตรงคงเป็นช่วงที่กระดูก
ต่อ
กำลังจะประสานกันนะครับผมมันก็เลยมีการแป๊บแป๊บบ้างถ้าเราเคลื่อนผิดจังหวะหรือว่าผิดมุมผิดองศานิดหน่อยครับ
ปอมีหัดเดินแบบว่าโดยไม่พึ่งไม้บ้างหรือยังครับ
คือตอนนี้คุณหมอให้เดินแค่ในสระว่ายน้ำที่เราไม่ต้องใช้ใช้ไม้ครับเพื่อที่จะเป็นการทำให้กล้ามเนื้อที่ มันเป็นแผลเนี่ยให้มันแข็งแรงขึ้นครับ <laughs>
แต่เห็นว่าแข็งแรงเร็วเหมือนกันใช่ไหมมียาดีโดปไง
ก็มีมีวิตามินดีมีวิตามินดีก็ยาดีก็คือได้ยาหลายๆแบบครับจากหลายๆหลายๆคน ช่วย ทั้งทาง วิทยาศาสตร์และทาง ไสยศาสตร์
อ๋อแสดงมีหลายคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหรอฮะ
ใช่ครับยื่นมือเข้ามาช่วยโอ้ช่วยกันขนาดนี้คงหายเร็วอะครับผมไม่ว่าจะทางทั้งทางอย่างที่ผมบอกทั้งทาง
แปลว่าเราก็รักษาทุกทางเลยใช่ไหมครับเพื่อให้หายเร็ว
สมุ
ก็คือส่วนยาทานนี่คงคงเป็นคงเป็นพวกวิตามินต่างๆครับที่มันช่วยบำรุงส่วน ส่วนอื่นก็คงเป็นยาทา <laughs> อะไรประมาณนี้ครับผม
ไสยศาสตร์ที่ว่าคือยังไงประมาณไหนฮะ
น้ำมัน
เบาเบา
<laughs>